ทุกคนคะ ทุกคนดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมันสำปะหลังนะคะ ซึ่งตอนแรกน่ะ อีทก็เข้ามา คือหัวมันเน่าหมดเลยนะคะ ทุกคน แต่อีทว่าเน่านะคะ ดู ทุกคนเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ทุกคนดูเน่า แบบนี้เอาไปขายไม่ได้นะคะ ร้านรับซื้อเขาไม่รับนะคะ ทุกคนดูอะพื้นที่ตรงนี้ที่เสียหายนะคะ น่าจะประมาณไร่กว่า นี่ดู เดี๋ยวมาดูเง่านี้อีก มันจะได้ไหมโอ้ย อ่า อีกค่ะ ทุกคนดู เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหมคะ คืออันนี้จนมีน้ำออกตรงส่วนปลายแล้วค่ะ ทุกคนเนี่ย คาดว่าผลผลิต โอ้โห ดู อันนี้ก็เน่าค่ะทุกคน อีกแล้ว ดูค่ะ อันนี้เง่าที่สามที่หัวเน่านะคะ นี่เหมือนกันค่ะทุกคน เง่าที่สี่ที่หัวเน่า ดู ทุกคนคะ ทุกคนดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมันสำปะหลังนะคะ ซึ่งตอนแรกน่ะ อีทก็เข้ามาดูมาสำรวจในไร่แล้วแหละ ก็คิดว่ามันสำปะหลังมันคงจะไม่เน่านะคะ ในเนื้อที่ตรงนี้นะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมดหกไร่ด้วยกัน ซึ่งในคลิปหลายๆคลิปนะคะ อีทก็มาทำให้ทุกคนดูเนาะ มาสำรวจในไร่มันสำปะหลังนะคะ ซึ่งในช่วงก่อนหน้านี้ มันสำปะหลังนะคะ ฝนตกถี่มากค่ะทุกคน แล้วก็ในพื้นที่บริเวณตรงนี้นะคะ อีกก็มองดูแล้วนะคะ มันก็ใบของมันสำปะหลังเนี่ยก็จะมีลักษณะเหลืองๆนะคะ ทุกคน และตอนนี้คือนี่ค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ นี่ดู คือหัวมันเน่าหมดเลยนะคะ ทุกคน คือมันคิดว่ามันคงจะไม่ได้นะคะ มันคือลักษณะหัวแบบนี้เราขุดไปขายไม่ได้นะคะ ทุกคนขุดไม่ได้เลยนะคะ และนี่ก็คือผลเสีย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผลสิ่งที่เกิดก็คือ หนึ่ง สภาพพื้นที่ที่ปลูกอยู่ต่ำ สอง ดินไม่ลาดเท สาม นะคะ พื้นที่ตรงนี้ไม่เหมาะกับการที่จะปลูกมันสำปะหลังหน้าแล้ง หรือมันสำปะหลังเดือนสี่ค่ะทุกคน เพราะความลาดเทของดินนะคะ แล้วก็การระบายน้ำเนี่ย มันมันไม่โอเคแล้วนะคะ อิทก็เลยตัดสินใจขุด ซึ่งมันสำปะหลังแปลงนี้นะคะ ทุกคนอายุเพียงแค่หกเดือน อิทปลูกประมาณช่วงเมษานะคะ ทุกคนเมษาพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหากันยา และตอนนี้นะคะก็คือวันที่สิบเอ็ดกันยายนนะคะ ยังไม่ถึงครึ่งยังไม่ถึงกลางเดือนเลย นับเฉลี่ยถัวเฉลี่ยแล้วก็คือยังไม่หกเดือนเต็มนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่แบบมันไม่พร้อมแล้วนะคะ ทุกคนต้องมาทำการขุดหัวมันสำปะหลังออกนะคะ อันนี้ก็อันนี้เป็นเง่าที่หนึ่งที่เราดึงขึ้นนะคะ ทุกคนก็ ผลปรากฏว่าหัวเน่านะคะ เดี๋ยวลองมาดึงตรงนี้ดูนะคะ ว่ามันจะเน่าอีกไหมอ่ะมา มาใกล้ๆค่ะ เดี๋ยวจะลองดึงดูนะคะ อุ้ย ทุกคนคิดว่าเน่าไหมคะ หัวนี้แต่อีทว่าเน่านะคะ ดู ทุกคนเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ทุกคนดูเน่า แบบนี้เอาไปขายไม่ได้นะคะ ร้านรับซื้อเขาไม่รับนะคะ ทุกคนดูอะ พื้นที่ตรงนี้ที่เสียหายนะคะ น่าจะประมาณไร่กว่า นี่ดู เดี๋ยวมาดูเง่านี้อีก มันจะได้ไหม โอ้ย อ่า อีกค่ะ ทุกคนดู เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหมคะ คืออันนี้จนมีน้ำออกตรงส่วนปลายแล้วค่ะ ทุกคนเนี่ย คาดว่าผลผลิต อือหือ เสียหายพอสมควรเลย ตรงเนี้ย คือมันเน่าหมดแล้วค่ะ ตรงส่วนปลายนี่ก็เน่า อันนี้ก็เน่านะคะ เน่า อันนี้ก็เน่า คือจับดูแล้วมันเน่าหมดเลยนะคะ ทุกคน คือด้วยความที่มันสำปะหลังนะคะ สายพันธุ์อีเหลืองน้อยเนี่ย เขาลงหัวเร็ว ลงหัวตั้งแต่ตอนที่มันสำปะหลังอายุได้ประมาณ สองเดือนนะคะ ทีนี้พอตอนสองเดือนนะคะ เขาลงหัวเร็ว เพราะฉะนั้นแล้วอัตราในการสะสมแป้งแน่นอน การสะสมแป้งของเขามันจะเร็ว ทีนี้พอน้ำมาใช่ไหมคะทุกคน น้ำมาพายุเข้าฝนตก ไม่หยุดไม่หย่อนแบบนี้นะคะ มันก็จะส่งผลให้มันสำปะหลังเนี่ยนะคะ ดูดซับน้ำเข้าไปในหัว พอดูดซับน้ำเข้าไปในหัวแล้วนะคะ มันเกิดการสะสมน้ำ ซึ่งน้ำกับแป้งนี่เขาไม่ถูกกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้มันสำปะหลังเน่าอย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละค่ะ ในปีนี้พื้นที่ตรงนี้นะคะ หกไร่นะคะ ทุกคน รอบแรกเนี่ยมาขุดตอนที่มันสำปะหลังอายุได้สี่เดือน ตอนนั้นคือยังไม่เสียหายเท่าไหร่ แต่ตอนนี้อายุหกเดือนนะคะ ทุกคนอย่างที่เห็นเลยนะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยขุดไปประมาณสองงาน แต่ตอนนี้คือน่าจะเน่าประมาณหนึ่งไร่เต็มๆนะคะ อันนี้ก็เสียหายอีกเช่นกันนะคะ ทุกคน มันเป็นประสบการณ์ที่ หาอะไรมาเปรียบเทียบไม่ได้เลยนะคะ ทุกคน ถ้าจะบอกว่าเป็นประสบการณ์ก็คือประสบการณ์ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่อีทลงทุนไปเนี่ยมันไม่ได้คืนนะคะ ทุกคน อีทก็เลยอยากจะทำเป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูนะคะ นี่แหละค่ะ คือการลงทุนนะคะ ทุกคนมันมีความเสี่ยง แต่ถามว่าอีทท้อไหมอีทไม่ท้อนะคะ ก็ยังมีมีมีพี่ๆหลายคนเลยนะคะ ที่แบบเจอกับสภาพปัญหา อันนี้คือไม่ได้แค่หัวเน่านะคะ บางคนเนี่ย คือถึงขั้นแบบว่าโอท็อปเห็นหัวแม่ไหมในกล้อง เห็นหัวแม่อยู่ใช่ไหม คือบางคนเนี่ยนะคะ ทุกคนคือ นอกจากน้ำจะท่วมคือท่วมระดับคอเลยนะคะ อีกก็เห็นอยู่ในหลายๆคนที่เขาแชร์ในกลุ่มบ้างในคลิปบ้างนะคะ มันเป็นภัยธรรมชาติค่ะทุกคนถามว่าท้อไหมก็มีท้อบ้าง แต่เราก็ต้องเดินหน้าต่อนะคะ ไม่เป็นไร วิธีในการแก้ปัญหาสำหรับพื้นที่ตรงนี้ของอีทก็คือ เราจะเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้นะคะ จากการปลูกมันสำปะหลังเดือนสี่เป็นการปลูกมันสำปะหลังเดือนสิบเอ็ดไปเลยค่ะ ปลูกช่วงปลายฝนนี่แหละ จะได้กี่เดือนก็จะเก็บเกี่ยวนะคะ ทุกคนยังดีกว่าถ้าสมมติว่าเราปลูกมันหน้าแล้งแล้วมันมาเจอหน้าฝนแบบนี้ค่ะอีไม่ได้ผลผลิตเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ปีแรกที่อีต้องต้องปรับปรุงนะคะ ทุกคนเอาละค่ะ อันนี้ก็ยังมีนะ มันหยดลงเนี่ยนะคะ ทุกคนดูจับดูหัวมันสำปะหลังนี่คือบุบหมดเลยนะคะ มันไม่แน่นมันไม่แข็งแต่อีทคือเสียดายมากนะคะ ทุกคนเปอร์เซ็นต์แป้งในหัวมันสำปะหลังนี่คือเยอะมาก แต่มันไม่ได้แล้วนะคะ คือหัวมันเน่านะคะ ทุกคนเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกอีสาน Channel เหมือนเดิมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้ติดตาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลูกอีสาน Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ